ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ จากวารสารคริสตสายสัมพันธ์ฉบับปี สองพันยี่สิบ คุณครูวัชราภรณ์ อมรศักดิ์ เธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ เสียใจง่าย ซึ่งเต็มไปด้วยข้อสงสัยในคุณค่าความหมายของการมีชีวิต จนวันหนึ่งเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน โทรมาหาและเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟัง เธอตอบสนองเรื่องราวที่ได้ฟังด้วยข้อโต้แย้งมากมาย แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามโต้แย้งด้วยเหตุผล หลักการทางวิทยาศาสตร์เท่าไหร่ ก็ไม่สามารถลบล้างความจริงของพระเจ้าได้ จนต้องยอมจำนนกับพระเจ้าในที่สุด เธอเริ่มค้นหาความจริงในพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ และไปโบสถ์ จนเธอได้พบกับคำตอบที่เติมเต็มความว่างเปล่าของชีวิต พระเยซูคริสต์ทรงเข้ามาทำให้ชีวิตของเธอมีเป้าหมาย ทำให้รู้ว่าชีวิตนั้นไม่ใช่แค่ก้อนดินที่เกิดอยู่เพื่อรอวันสลายอีกต่อไป แต่เป็นภาชนะดินที่พระเจ้าจะนำไปใช้ พระเจ้าทรงนำชีวิตของเธอและค่อยๆปั้นแต่งเธอให้เป็นภาชนะที่มีคุณค่ามากขึ้นในทุกๆวัน คุณครูวัชราภรณ์ อมรศักดิ์ หรือครูเปิ้ล อายุ สามสิบเจ็ด ปี สอนวิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัย สมาชิกคริสตจักรสะพานเหลือง เมื่อปี สองพันสี่ ตอนนั้นเปิ้ลเพิ่งเรียนจบคณะวิทยาศาสตร์ และไม่เคยมีความคิดที่จะเชื่อเรื่องการมีอยู่ของพระเจ้าเลย ตอนนั้นได้มีโอกาสไปดูหนังเรื่อง Passion of the Christ และเกิดคำถาม ข้อสงสัย คิดในใจขึ้นมาหลายๆอย่างในหลายๆประเด็นในหนัง ถัดจากวันที่ดูหนังไม่นาน อยู่ๆเพื่อนซึ่งเป็นคุณหมอ คือคุณธีรยศนิมมานนท์ ซึ่งเป็นเพื่อนเคยเรียนด้วยกันตั้งแต่สมัยมัธยมที่ไม่ได้เจอกันนานมาก ได้โทรมาหาและเล่าว่าเพื่อนได้เปลี่ยนเป็นคริสเตียนแล้ว จึงได้เกิดการเริ่มต้นบทสนทนาถามข้อสงสัยจากภาพยนตร์ ลามไปจนถึงถกเถียงประเด็นเรื่องความเชื่อ เรื่องพระคัมภีร์ และเรื่องของพระเจ้า เปิ้ลก็ฟังและเถียงเขาตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ตัวเองยึดถือมา คุยกันนานมาก จนเพื่อนออกปากชวนว่าลองไปโบสถ์คริสต์ไหม ก็ตกลงรับคำชวนไปร่วมกลุ่มเซลล์ที่คริสตจักรสะพานเหลือง ด้วยความอยากรู้ปนความอยากเอาชนะ จึงคิดที่จะเตรียมตัวหาข้อมูลก่อนไป เพื่อจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง และจะได้มีข้อมูลไปโต้เถียงได้ ก็นึกได้ว่ามีพระคัมภีร์เล่มสีฟ้าๆที่เคยได้รับแจกมานานแล้วเล่มหนึ่งที่บ้าน จึงหยิบเอาไปด้วยเพื่อจะได้อ่านระหว่างที่รอเพื่อน แต่พระคัมภีร์เล่มหนามาก เปิดออกมาแล้วก็ไม่รู้จะอ่านอะไรก่อน ก็เปิดมั่วๆไป เจอพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด ที่บอกว่า พระเยซูเลี้ยงคนด้วยขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว พออ่านแล้วก็ไม่เข้าใจเลย มันคืออะไรแล้วทำไม จนเพื่อนมารับไปกลุ่มเซลล์ที่โบสถ์ ซึ่งวันนั้นที่กลุ่มมีเรียนพระคัมภีร์ข้อนี้พอดีเลย ตั้งแต่ข้อแรกที่เริ่มเปิดอ่าน ไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายที่คิดว่าพอแล้วอ่านไม่รู้เรื่อง อาจารย์ที่สอนก็ได้อธิบายเรื่องที่เราสงสัย เรื่องที่เราคิดก็ได้รับคำอธิบายทั้งหมด โดยที่เรายังไม่ทันได้ถาม ก็รู้สึกแปลกดี แต่ก็ยังไม่เชื่อ แต่เพื่อนก็ยังคงเป็นพยานเพื่อประกาศเรื่อยมา จนสุดท้ายที่เชื่อและยอมจำนนในพระเจ้า ก็คือตอนที่มาเป็นครู พระเจ้าทรงเรียกให้มารับใช้ในอาชีพนี้ พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐาน ทรงนำในการบรรจุเป็นข้าราชการครู ซึ่งทำให้เปิ้ลมั่นใจในพระเจ้ามากขึ้น เปิ้ลได้สอบบรรจุข้าราชการครู และขึ้นบัญชีรอเรียกบรรจุ ตั้งแต่วันที่ประกาศชื่อขึ้นบัญชี รอการบรรจุ เปิ้ลก็เริ่มอธิษฐาน ขอให้ได้บรรจุครู โรงเรียนที่มีโบสถ์ หรือเป็นโรงเรียนที่มีคริสเตียนอยู่บ้าง และถ้าให้ได้รับใช้พระเจ้าก็ดีค่ะ แต่อย่าให้หนูลำบากจนเกินไปนะ ถ้าพระเจ้าจะใช้ไปที่ไหน ก็ขอทรงนำไปที่นั่น อธิษฐานอยู่เกือบสองปี ช่วงนั้นฝันเห็นทุ่งหญ้าบ่อยมาก จนวันที่ถูกเรียกมาบรรจุ ถูกส่งตัวมายังโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัย พระเจ้าทรงนำในการเรียนต่อปริญญาเอก เปิ้ลคิดที่จะเรียนต่อ แต่ไม่คิดว่าตัวเองจะสอบได้ และเลยเวลาที่รับสมัครไปแล้ว เปิ้ลอธิษฐานว่า หนูอยากเรียนต่อ แต่เรียนก็เหนื่อยนะ แต่ถ้าเรียนจบมาแล้ว มีประโยชน์ต่อพันธกิจของพระเจ้าในอนาคตที่จะทรงใช้หนูได้ ก็แล้วแต่พระเจ้าจะทรงนำเลย เปิ้ลเข้าไปดูที่เรียนที่สนใจไว้ พบว่าเขาเปิดรับสมัครนักศึกษา เข้าไปเรียนรอบแรกและปิดไปแล้ว ตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้แล้ว แต่พอเข้าไปดูอีกที วันต่อมาเขาประกาศรับนิสิตเพิ่มจากรอบแรก เปิ้ลเลยได้สมัครและได้เรียนต่อ รู้สึกเลยว่าพระเจ้าทรงนำในการเรียนครั้งนี้ เราแต่ละคนมีหลายสิ่งที่ไม่เหมือนกัน มีของประทาน ความสามารถไม่เหมือนกัน บางครั้งเราไม่เข้าใจว่าทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ ขอให้วางใจในพระเจ้า และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ อย่างเปิ้ลต้องมาเป็นครูอยู่ไกลบ้าน พบกับความยากลำบาก ไม่เก่งพระคัมภีร์ บางครั้งรู้สึกเกินกำลังของเรา แต่พระเจ้าทรงใช้ให้นำเด็กที่นี่ พระองค์ทรงช่วยเหลือ จัดเตรียมทุกสิ่งให้ อย่างเวลาที่ต้องไปสอนเด็กๆ ขาดเหลืออะไร เปิ้ลจะได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆเพื่อนๆที่โบสถ์ พระเจ้าทรงนำ ทรงช่วยเหลืออยู่ตลอด ขอให้วางใจในพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงอยู่กับเราในทุกๆอย่างที่เราทำ ติดตามเนื้อหาฉบับเต็มได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดอท ไบเบิล เมนูบทความ คำพยานหนุนใจ แล้วอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ